วีเจแจ้งครอบครัวโอเบอรอยว่าผู้ลักพาตัวอาจทำร้ายปาโรแม้จะได้รับค่าไถ่ไปเพื่อปกปิดร่องรอยการสืบค้นริชีมุ่งมั่นที่จะปกป้องปาโรเขาขอแผนจากวีเจวีเจแนะนำให้ติดตามรัศมีไปอย่างลับๆโดยไม่ให้เธอรู้หลังจากรัศมีมอบเงินให้คนร้ายแล้วพวกเขาก็จะเข้าจับกุมคนร้ายเพื่อให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัยวีเจเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่ควรบอกเรื่องนี้กับรัศมีริชีเห็นด้วยคิรันได้ยินก็เป็นกังวลถามว่าแผนจะได้ผลหรือไม่วีเจให้ความมั่นใจบอกพวกเขาสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นรัศมีวิ่งลงบันไดมาและเริ่มค้นหาบางอย่างดาดีถามว่าเธอกำลังค้นหาอะไรรัศมีบอกรูปถ่ายริชีแนะว่าเขาจะไปกับเธอแต่เธอปฏิเสธรัศมีเดินออกจากบ้านริชีถามว่าพวกเขาสามารถจะติดตามเธอได้ไหมวีเจบอกพวกเขาจะตามเธอไปเมื่อเธอขับรถออกไปแล้วรัศมีรีบไปนั่งแล้วสตาร์ทรถลีโอที่กำลังรออยู่แจ้งอาชิตว่ารัศมีออกไปแล้วดังนั้นเขาจึงออกจากที่นั่นเช่นกันวีเจแนะนำว่าพวกเขาจะเปลี่ยนรถระหว่างทางเพื่อไม่ให้รัศมีสงสัยพวกเขาดาดีภาวนาให้พาปาโรกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยริชีอายุธและวีเจขับรถตามรัศมีไปขณะที่รัศมีขับรถเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในรถเธอตกใจและรับสายปลายสายเป็นอาชิตเขาอธิบายว่าต้องโทรมาเครื่องนี้เพราะโทรศัพท์ของเธอถูกดักฟังรัศมีแปลกใจสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไรอีกฝ่ายเปิดเผยว่าลูกน้องของเขาคนหนึ่งประจำการอยู่หน้าบ้านของเธอคอยจับตาดูเธอทุกการเคลื่อนไหวระหว่างนั้นลีโอเห็นรถตามมาจึงแกล้งทำเป็นเมาและก้าวไปด้านหน้ารถของอายุธทำให้พวกเขาต้องหยุดรถริชีอายุธช่วยลีโอหลบไปลีโอทำเป็นขอบคุณพวกเขาสำหรับความช่วยเหลือในขณะที่รถของรัศมีขับไกลออกไปหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบขึ้นรถและติดตามเธอต่อไปลีโอโทรหาอาชิตแจ้งว่าตำรวจกำลังติดตามรัศมีอาชิตโกรธมากลีโอแนะนำให้เขาเปลี่ยนสถานที่นัดพบอาชิตเห็นด้วยตัดสินใจย้ายสถานที่แลกเปลี่ยนค่าไถ่ไปที่โกดังอีกแห่งอาชิตโทรหารัศมีเพื่อแจ้งเปลี่ยนสถานที่นัดหมายรัศมีถามว่าทำไมอาชิตบอกจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยฝ่ายริชีเริ่มเป็นกังวลเร่งเร้าให้อายุธรีบขับโดยเร็วไปที่โกดังลีโอขับตามพวกเขาไปติดต่ออาชิตยืนยันว่ารถผู้ติดตามกำลังมุ่งหน้าไปที่สถานที่นัดหมายเก่าอาชิตโล่งใจบอกให้ลีโอไปพบเขาที่โกดังแห่งใหม่ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนครั้งใหม่เกิดขึ้นอาชิตใช้ยาทำให้ปาโรสลบเพื่อเตรียมย้ายเธอไปที่นัดหมายในขณะเดียวกันคิรันไปหามาริชกาเปิดเผยว่าริชีพร้อมกับตำรวจกำลังแอบติดตามรัศมีเพื่อจับคนลักพาตัวมาริชกาตกใจ รีบโทรไปแจ้งอาชิต อาชิตไม่สะทกสถานบอกเขาได้เปลี่ยนสถานที่ใหม่แล้วเพื่อไม่ให้ถูกจับเขาให้คำมั่นกับเธอว่าเขาวางแผนที่จะเอาเงินและปล่อยตัวปาโรไปมาริชกากลัวว่าจะเสียศูนย์การควบคุมจึงขอร้องอีกฝ่ายไม่ให้ทำตามแผนของเขาแต่อาชิตปฏิเสธและตัดสายคีรันถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกว่าอาชิตกำลังทรยศเธอโดยวางแผนที่จะส่งปาโรกลับมาคีรันถามว่าจะทำอย่างไรต่อมาริชกาบอกเธอต้องคิดให้เร็วที่โกดังอาชิตอุ้มปาโรเข้ามาและสวมหน้ากากเขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของคนอื่นเขาคว้าปืนแล้วมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังไม่นานลีโอก็มาถึงอาชิตสั่งให้เขาสวมหน้ากากด้วยบอกอาจจะมีคนอื่นอยู่ใกล้ๆ ลัศมีมาถึงโกดังตะโกนถามว่ามีใครอยู่ที่นั่นหรือไม่อาชิตและลีโอเผชิญหน้ากับเธอเพื่อขอค่าไถ่ลัศมีตัดสินใจว่าจะพบลูกสาวของเธอก่อนอาชิตตกลงและพาเธอไปหาปาโรที่ยังคงหมดสติอยู่ลัศมีเป็นห่วงจึงรีบเข้าไปหาปาโรทันใดนั้นมีชายสวมหน้ากากอีกคนโผล่ออกมาจากเงามืดเขาทำให้อาชิตและลีโอหมดสติอย่างรวดเร็วชายคนนั้นใช้แท่งเหล็กฟาดศีรษะด้านหลังของเธอจนทำให้เธอล้มลงลัศมีตอนที่ 1103 เป็นบาวินเดอร์ที่โจมตีอาชิตและลีโอเขาสวมหน้ากากเพื่อป้องกันไม่ให้ลัศมีจำเขาได้จากนั้นเขาก็รีบอุ้มปาโรออกไปชารูได้ทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้จากดาดีพยายามหารายละเอียดเพิ่มเติมแต่ดาดียังคงเงียบอยู่ชาลูหงุดหงิดจึงถามอัญจันเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นอัญจันบอกให้ชาลูหยุดถามคำถามเดิมซ้ำๆอธิบายว่าปาโรถูกลักพาตัวไปและลัศมีเอาเงินไปไถ่ตัวโดยมีฤชชีกับอายุธไปกับตำรวจเพื่อจะคลี่คลายสถานการณ์คาริชมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามไม่หยุดหย่อนของชาลูแต่ดาดีก็ปกป้องชาลูบอกชาลูเป็นป้าของปาโรมีสิทธิทุกประการที่จะกังวลชาลูยังคงอารมณ์เสียต้องการรู้ว่าริชีและคนอื่นอยู่ที่ไหนอัญจันบอกพวกเขาไปที่โกดังของเมืองเพื่อค้นหาผู้ลักพาตัวที่โกดังของเมืองฤชชีอายุธและตำรวจค้นหาลัศมีและผู้ลักพาตัวแต่ก็ไม่พบใครเลยวีเจบอกพวกเขาถูกหลอกแล้วชายเมาที่พวกเขาช่วยไว้ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นหนึ่งในผู้ลักพาตัวจนทำให้พวกเขาสูญเสียสมาธิผู้ลักพาตัวคนอื่นได้ทำการเปลี่ยนสถานที่แลกเปลี่ยนในขณะเดียวกันบาวินเดอร์พาปาโรไปที่ซ่อนของเขาส่งเธอให้กับผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนมัดเธอไว้กับเก้าอี้ไม่นานมาริชกาก็ปรากฏตัวบาวินเดอร์ถามถึงลัศมี มาริชกาบอกเธอปล่อยให้ลัศมีหมดสติอยู่หน้าบ้านโอเบรอยบาวินเดอร์ตำหนิเธอที่ไม่พาลัศมีไปที่ซ่อนของพวกเขาแต่มาริชกาไม่สนใจความกังวลของอีกฝ่ายเธอเปิดเผยแรงจูงใจในการลักพาตัวปาโรเพื่อจะสร้างรอยร้าวระหว่างริชีและลัศมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการพิจารณาคดีกำลังจะมาถึงบาวินเดอร์เสนอแผนเพื่อทำให้ริชีเชื่อว่าลัศมีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของปาโรและยุยงทำให้ลัศมีเชื่อว่าริชีอยู่เบื้องหลังจะทำให้พวกเขาโยนความผิดกันไปมาเพื่อจะเพิ่มความเกลียดชังให้พวกเขาและครอบครัวมาริชกาชอบแนวคิดนี้บอกเป็นการจัดฉากที่สมบูรณ์แบบก่อนการพิจารณาคดีเธอเชื่อว่าลัศมีจะกล่าวหาริชีในศาลและริชีจะตำหนิลัศมีกลับสำหรับข้อกล่าวหานั้นบาวินเดอร์ยืนกรานว่าพวกเขาต้องมีหลักฐานเพื่อให้แผนนี้ได้ผลมาริชกาเห็นด้วยลัศมีถูกพบหมดสติอยู่หน้าบ้านโอเบรอยครอบครัวปลุกเธอและพาเธอเข้ามาในบ้านเธอรีบออกไปอย่างรวดเร็วชาลูตามเธอไปโดยพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นลัศมีกลับเข้ามาในบ้านบอกครอบครัวว่าเธอไม่รู้ว่าริชีและคนอื่นอยู่ที่ไหนชาลูและครอบครัวแจ้งให้เธอทราบว่าพวกเขาติดตามรถของเธอไปลัศมียืนกรานว่าเธอไม่เห็นใครเลย ริชีและอายุธกลับมาบ้านโดยไม่พบอะไรเลยที่โกดังวีเจบอกริชีว่าพวกเขาต้องค้นหาว่าคนลักพาตัวติดต่อลัศมีได้อย่างไรลัศมีเปิดเผยกับทุกคนว่าคนร้ายได้ซ่อนโทรศัพท์อีกเครื่องไว้แผงหน้าปัดรถและใช้ติดต่อกับเธอทำให้สถานที่แลกเปลี่ยนเปลี่ยนไปเธอไปที่โกดังอีกแห่งแต่มีชายสวมหน้ากากปรากฏตัวขึ้นโจมตีคนลักพาตัวทั้งสองและตีหัวเธอจนทำให้เธอหมดสติและพาตัวปาโรไปอัญจันถามด้วยน้ำเสียงตกใจว่าโทรศัพท์อยู่ในรถหรือลัศมีตอบเธอเองก็ตกใจเมื่อพบโทรศัพท์พวกเขาแจ้งเธอว่าสถานที่นั้นเปลี่ยนไปแล้วนีลามถามว่าเธอพบปาโรที่นั่นหรือไม่ลัศมีบอกปาโรอยู่ที่นั่นลัศมีเสียใจที่ไม่สามารถช่วยปาโรได้มาริชกากลับมาถึงบ้านเตรียมดำเนินตามแผนเธอถามอนุชกาเกี่ยวกับเงินไปไถ่ตัวคาดเดาว่าลัศมีรู้ว่าริชีและคนอื่นๆกำลังติดตามเธอไปจึงได้แอบเปลี่ยนสถานที่เพื่อเอาเงินมาเป็นของตัวเองมาริชกาสรุปว่าลัศมีจัดฉากการลักพาตัวเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินลัศมีตอนที่ 4มาริชกาบอกต่ออนุชกาว่าเธอคิดว่าลักษมีรู้ว่าริชีและคนอื่นกำลังติดตามเธอไปจึงเป็นสาเหตุที่เธอเปลี่ยนสถานที่เพื่อต้องการจะขโมยเงินเธอเชื่อว่าลักษมีวางแผนการลักพาตัวปลอมขึ้นมาเพื่อต้องการเงินที่ลักษมีเอาเงินไป50ล้านรูปีนั้นลักษมีอาจคิดว่าตัวเองจะแพ้การพิจารณาคดีเธอลงมือทำเองทั้งหมดเธอแน่ใจว่าปาโรจะต้องถูกซ่อนตัวที่ไหนสักแห่งและในไม่ช้าลักษมีก็จะพาปาโรหนีไปริชีและอายุธลงมาจากรถเห็นนีลามออกมาจากบ้านริชีถามนีลามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะสีหน้าแม่ดูผิดปกตินีลามบอกเธอสงสัยว่าทำไมคนที่หมดสติจากที่อื่นถึงมาอยู่หน้าบ้านของพวกเขาอย่างกระทันหันและโทรศัพท์ก็ถูกพบในรถที่ปิดอยู่ได้อย่างไรริชีขอให้แม่อธิบายว่าหมายความว่าอย่างไรนีลามที่ฟังมาริชกาพูดกับอนุชกาก็กล่าวหาว่าลักษมีลักพาตัวปาโรริชีก็ปกป้องลักษมีบอกว่าเธอจะไม่ทำอย่างนั้นนีลามถามริชีว่าเขาสงสัยในความสามารถของเขาในฐานะพ่อที่ดีหรือไม่และกลัวว่าจะเสียสิทธิ์ในการดูแลปาโรหรือไม่ริชีปลอบใจนีลามบอกเชื่อว่าเขาเป็นพ่อที่ดีที่สุดและจะได้รับสิทธิ์ในการดูแลปาโรในชั้นศาลนีลามก็อ้างว่าลักษมีลักพาตัวปาโรไปเพราะลักษมีเชื่อว่าริชีจะได้รับสิทธิ์ในการดูแลและจะไม่มีการไต่สวนในวันพรุ่งนี้เนื่องจากปาโรยังหายตัวไปอยู่อ้างว่าลักษมีจะไปจากที่นี่ในไม่ช้าหลังจากที่ขโมยเงินไป50ล้านรูปีริชียืนกรานว่าแม่เข้าใจลักษมีผิดฝ่ายคาริชมาอนุชิกาและนีลามพยายามโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจริชีปฏิเสธที่จะเชื่อพวกเขาและผละจากไปต่อมาโรฮันมาหามาริชกายื่นโทรศัพท์ของลักษมีให้มาริชกาเธอบอกโรฮันว่าอย่าเล่นโทรศัพท์มากไปมันไม่ดีสำหรับเขาต่อมามาริชกาพบโรฮันกำลังเล่นวิดีโอเกมในโทรศัพท์ของลักษมีเธอจึงขอให้เขาไปล้างหน้าในขณะที่เขาไม่อยู่เธอโทรหาบาวินเดอร์สั่งให้เขาส่งข้อความหาลักษมีให้แจ้งจุดเปลี่ยนนัดพบใหม่กับเธอโดยรับรองกับเธอว่าปาโรปลอดภัยบาวินเดอร์ตกลง โรฮันเล่นวิดีโอเกมในโทรศัพท์ของลักษมีเธอก็เตือนเขาว่าอย่าเล่นโทรศัพท์มากไปมันไม่ดีสำหรับเขาริชีเข้ามาเธอให้ริชีรับโทรศัพท์จากโรฮันเพื่อคืนให้แก่ลักษมีริชีรับโทรศัพท์จากโรฮันมาเขาสังเกตเห็นว่าโรฮันมีไข้จึงคุยกับเขา มาริชกาให้ริชีช่วยหาโทรศัพท์ของเธอแต่ริชีบอกให้มาริชกาทำเองเธอจึงถามว่าเธอสามารถใช้โทรศัพท์ของรัศมีได้หรือไม่ริชีตกลงมาริชกาทำเป็นเปิดกล่องข้อความโดยบังเอิญและแสดงให้ริชีดูแล้วขอให้เขาโทรไปริชีสังเกตเห็นข้อความจากบาเวนเดอร์ถึงรัศมีเขาเริ่มสงสัยรัศมีเขาจึงออกไปเผชิญหน้ากับเธอนีลามเห็นริชีจึงหยุดเขาที่โถงทางเดินเพื่อจะพูดคุยขณะเดียวกันมาริชกาเห็นรัศมีร้องไห้อยู่ในห้องโดยมีชาลูปลอบโยนอยู่ชาลูเสนอให้ขอความช่วยเหลือจากตำรวจเพื่อจะค้นหาปาโรรัศมีก็ตกลงมาริชกาแกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์เรื่องปาโรอย่างลับๆรัศมีชาลูได้ยินมาริชกาสั่งให้ปลายสายดูแลปาโรให้ดีไม่ควรให้ปาโรโดนข่วนแม้แต่น้อยพวกเขาก็รู้ว่าริชีรักปาโรมากเพียงใดและริชีจะไปพบเธอในอีก2 ชั่วโมงถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอริชีจะไม่ปล่อยพวกเขาไว้เธอยังถามซ้ำว่าพวกเขาให้อาหารกับปาโรแล้วหรือยังจากนั้นมาริชกาก็ทำเป็นเดินออกมาเจอทั้งสองแกล้งทำเป็นตกใจรัศมีถามว่าเธอกำลังพูดถึงใครแต่มาริชกาตอบว่าเธอไม่ได้คุยกับใครรัศมีถามว่าทำไมมาริชกาถึงทำแบบนี้กับปาโรถามว่าริชีอยู่ที่ไหนเธออยากจะคุยกับเขามาริชกาบอกเขาอยู่ที่ห้องโถงทางเดินมาริชกายิ้มคิดว่าตอนนี้เธอได้บรรลุเป้าหมายแล้วมาดูว่าใครที่จะกลายเป็นเหยื่อรัศมีเรียกริชีด้วยความโกรธนีลามถามว่าเกิดอะไรขึ้นรัศมีเผชิญหน้ากับริชีบอกว่าเขาจะต้องตอบคำถามเธอทันทีทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ริชีรู้สึกสับสนถามว่าเขาทำอะไรรัศมีกล่าวหาเขาว่าเขาลักพาตัวปาโรไปทุกคนตกใจรัศมีบอกเธอรู้เรื่องนี้แล้วต้องการรู้ความจริงจากปากของเขานีลามถามรัศมีด้วยความโกรธว่ายังมีสติสัมปชัญญะหรือไม่ควรดูว่าเธอยืนอยู่ที่ไหนอันจันถามว่ารัศมีไม่มีความละอายเลยหรือก่อนที่จะพูดอะไรแบบนี้กับริชีนีลามบอกผู้หญิงคนนี้ไม่มีความละอายใจไม่เห็นหัวใครเลยเธอกล้าพูดแบบนี้กับลูกชายฉันได้อย่างไรดาดีพยายามให้นีลามใจเย็นนีลามบอกดาดีว่าวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเพราะรัศมีหลอกลวงพวกเขาในขณะที่ยังอยู่บ้านนี้และยังทำลายความไว้วางใจของเธอที่มีต่อปาโรนีลามบอกรัศมีคือคนที่ลักพาตัวปาโรรัศมีหันไปมองนีลามอย่างโกรธจัด